พาลูกเสือนะครับมาเรียนรู้
อะครับ เดี๋ยวเราจะก่อไฟด้วยวิธีธรรมชาติให้ดูนะครับโดยใช้วัสดุ
นะครับ ฐาน จากเจ้าหน้าที่วนอุทยานเขากระโดงครับ
จริงๆได้หลายอย่างทั้งถูทั้งสีทั้งฝุ่นให้เกิดควันนะครับฝันก็ได้นะครับ
ตอนนี้กำลัง สาธิต
อันนี้จะโชว์พร้อมกันเลยใช่ไหมครับ พี่พี่ก๊อตด้วยพี่หนึ่งด้วยนะครับพี่ตั้มมาด้วยไหม
พี่ได้จับ
อ๋อจับเป็นคู่กันนะครับสองคู่เอาสองคู่สองคู่นะครับโดยวิธีก่อไฟแบบสมัยโบราณ
เป็นไงบ้างเด็กๆ เป็นไงบ้าง ฮะโอ๊ต
ซึ่ง
หน้าตานี่หิวข้าวกันยัง
ที่ทำให้ดูคือจะให้รู้ว่า จริง ๆ ไฟที่เกิดจากธรรมชาติจากต้นไม้สีกันนั้นทำให้เกิดไฟป่าแถวเชียงใหม่เชียงรายแล้วนะไม่มีอยู่จริง เพราะมันก่อยากมากขนาดใช้คนถูยังจะไม่มีควันเลย เพราะฉะนั้นการเกิดไฟป่าในประเทศไทยเราร้อยละเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะเป็นการเกิดจากการฝีมือมนุษย์นะครับ ทั้งสิ้นเลยจงใจเผาหรือเผาพื้นที่เกษตร แล้วลุกลามเข้าป่านะครับหาครบยังครับเอาหาวัสดุรอบตัวเรานะครับ ทางโน้นพี่หนึ่งกับพี่ก๊อตนะครับ ทางนี้พี่พี่ต้นใครจับให้พี่ต้น
ตั้ม
พี่มาตางกับพี่
อันอันนี้อันนี้คืออะไรนะครับกำลังสาธิตอะไรให้เด็ก
เออเอาไม่เป็นไรเตรียมเดี๋ยวให้ให้ลองเตรียมกันดู
อ่าการจุดไฟ
มาดูวิธีก่อนนะครับ
ด้วยไม้ไผ่
การจุดไฟด้วยไม้ไผ่เนาะ
มาดูจังหวะก่อน
มาดูว่าจะทำยังไง
มันมีจังหวะเร็วช้านะครับ
ไฟจะเกิดธรรมชาติยังไง
นี่มึงก็เอาให้น้อง
ฮะ
จะใช้การไอเหมือนกับเป็นการใช้แรงเสียดสี
เขาบอกว่าไม่มีไฟแช็ก
และแรงเสียดสีเนาะ
ให้เกิดความร้อน
ลองดูนะครับ
ยายยามันน่ะ
ตั้มหำ
ขอแน่นะขอแน่เอิญเราอย่าไปดูพวกติ๊งต้องนะครับ มาดูของจริงตรงนี้นะมาดูทางนี้ดูทางนี้ดูวิธีการก่อนเดี๋ยวให้ลงจริงนะ เดี๋ยวให้คัดเลือกไว้กองแล้วคู่นะครับ กองหนึ่งสองสามผู้หญิงเขาด้วยไหมเนนารีโชว์หน่อยไหมเอาเอาเดี๋ยวกองหนึ่งสองสามเตรียมไว้
ดูนะครับว่าจะ
กองละหนึ่งคู่นะครับ เราเอาแค่ควันใครเยอะกว่าก็พอก็ได้นะครับ
ว่าจะเกิดไฟขึ้นได้ยังไง
เดี๋ยวตอนนี้ดูพี่ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวหันหน้าให้เห็นมุมกล้องเลยนะครับ เอาทางไหน ให้เห็นเออเอา
เอา
ไม่ใช่เห็นหน้าคนสีนะครับ ให้เห็นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมให้ เดี๋ยวหามุมให้ครับ
อ่า หาหามุมนะครับเอามองดูตัวอย่างก่อนนะครับ
ให้เรียนดู
เดี๋ยวลูกเสือสามกองเขาจะโชว์ด้วย
เอา
โชว์อะไรนะ โชว์ควันก็ได้ ให้กำลังใจพวก
เอาเลยนี่เอาเลยนี่
ถ้าใคร
เอาพร้อมกัน
กองไหนไม่มีควันเลย
พร้อมกันเลย
พอเจนัดว่าใครจะขึ้นควันก่อนได้ไหม
ลอง
เอาใครติดก่อน
เอาเดี๋ยวหันหันหันคนละฉากนะครับ ใจเย็นๆนะครับ
ดูนะครับกำลัง
เอาพี่ต้นกับพี่ก๊อตนะครับ
แข่งขันกันแต่ละกลุ่ม
สามสี่เริ่มครับ
ดูดูดูสองกลุ่มนี้
เอาช้าๆไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ
ทำการจุดไฟ
ค่อยๆตะล่อมไปก่อนนะครับโอ้ฝั่งนู้น speed ก่อนเลยนะครับบ่งบอกถึงนิสัยส่วนตัวได้เลยนะครับ
อืมมาแล้วครับเนี่ยควันขึ้นแล้วครับเนี่ย
ใจร้อน ใจเร็ว เอาควันเริ่มขึ้นแล้วครับ ควันมาแล้วครับ เห็นไหม
ด้านหนึงก็ควันมาแล้วนะครับเนี่ย
เป่าแล้วครับ เป่าแล้วครับ ติดไหมครับ อยู่ที่เป่าด้วยนะครับ
มาแล้วเป่าแล้วเป่าแล้วนะครับ
เป่าแล้วนะครับ พี่เจ้าหน้าที่ก่อไม่ติดก็ไม่ได้กินข้าวเหมือนกันนะครับ
หอบแล้ว
เอาเปลี่ยนมือสลับแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตอนนี้
ไม่ต้องให้พี่ตั้มโชว์นะครับ เพราะว่าเขาถูสามครั้งแค่นั้นแหละครับ ไม้ไผ่บาดมือ
เกือบ
แล้วเห็นไหมแต่ไหนแต่ก่อนตามพ่อแม่ให้ไปเกี่ยวข้าวเขาจะทำเกลียวบาดมือ
มันเกือบจะติดแล้วเมื่อกี้เกือบ
แล้วพอบาดมือเสร็จเขาก็ไม่ต้องทำอะไร
เกือบนะครับ เกือบ
อันนี้เป็นการโชว์ควันนะครับ โชว์ควันน้ำหนักที่ลงมือไปนะครับพอควันเริ่มขึ้นไม่ใช่ว่าจะยกขึ้นเลยนะครับจนกว่าจะมีสะเก็ดไฟนะครับ
ดูนะครับควันขึ้นแล้วเนี่ยอืม
ควันขึ้นแล้วนะครับ ปิดอีกบืนไว้อีกนะครับค่อยๆเป่านะครับ
ไม้มันชื้นไม่ติด
ใจเย็นว่ะ
ชื้นใช่ไหม
อ๋อไม่จะชื้น
อ่าวันนี้เป็นการชูไปก่อนนะครับ ถ้าอยากเห็นของจริงต้องรออีกสามวันนะครับรอให้แดดออกก่อนนะวัสดุที่ใช้เอาทีนี้แต่ละหมู่มา เราจะได้ให้หมู่ไหนที่มีควันออกมากที่สุดจะให้ไปก่อนครับ กองกองเอากองละสองมาก่อนครับ
เนี่ยมันดำแล้วเห็นไหมนะดำแล้วควันมาแล้วควันมาแล้ว
เออ
นั่นแหละ
กดแน่นๆกดแน่นๆ
กดเลยควันมาแล้วเนี่ย
ควันไหมครับ มีควันไหมน้ำอยู่ตรงไหนวะควัน เร็วเร็วถูถูอึบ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 
ตกล่องว่ะ
อึบอึบอึบกดแรงกดอะ
มาเดี๋ยว
แรงกดให้มัน
เอ็งลองไหม
ไม้ไผ่มัน
เปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกันเอ็งจับ
ดู
มี
ให้มัน
ครับดูสิ
ควันไหมถ้ามีควันจะปล่อยให้ไปได้
เอาเอ็งจับให้มัน
ควันขึ้นแล้วครับแต่ยังไม่ติดเพราะว่าเพราะว่าเชื้อไฟตรงนี้ชื้นอยู่นิดหนึ่ง
กองตัวนี้ใครอยากลองไหมครับ เออ
อันนี้แต่ไม้ไผ่
อันนี้กองเลย เออกองสองนี่ครับ